วันนี้ วันพระเนี่ย ก็ <coughs> ฟังอรรถฟังธรรม หน่อย <coughs> คำที่พระเจ้าท่าน ตรัสบ่อยที่สุด คือ เรื่องของไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ซึ่ง สรุปมาจาก มรรคองค์แปด มรรคองค์แปดเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางเดินที่มนุษย์ควรจะเดิน ก็คือเราต้อง มีศีล ศีลก็คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วก็เบียดเบียนตัวเองด้วยก็อย่าเบียดเบียนตัวเอง สมาธิก็เพื่อให้จิตมันตั้งมั่นให้มีคุณธรรมต่างๆ ตามมาให้มีความเมตตา มีอิทธิบาทสี่ ให้มีความพอใจในงานแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรอิทธิบาทสี่หรือว่า ให้มี ความเมตตาต่อกันก็คือ ให้มีเรียกอะไร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมจรรย์ แล้วก็ให้มีปัญญา ฝึกปัญญา ปัญญาที่นี้ นอกจากปัญญาที่เข้าใจ ในสิ่งต่างๆตามสมมุติ ให้เข้าใจลึกกว่านั้น คือ ความจริงมันก็มี ก็คือประเภทแรกเขาเรียกว่า สมมุติสัจจะ คือว่านี่เป็นหญิงเป็นคนเป็น รถเป็นอะไรเรียกว่าสมมุติ ถ้าให้มองให้มีปัญญาลึกไปกว่านั้น ว่าคนมันคืออะไรรถมันคืออะไร มันคือส่วนประกอบของสิ่งต่างๆร่างกายก็ส่วนประกอบด้วยธาตุต่างๆเวลามันก็แตกสลายมันก็เข้ากฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติ กฎ หรือตามเขาเรียกปฏิจจสมุปบาทเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์ ที่พระเจ้า ว่าสิ่งนี้มีก็มันก็จำเป็นให้เกิดสิ่งนี้สิ่งนี้มี จิตยังมีอวิชชา ครอบงำมีวิชามันก็เกิดความคิดปรุงแต่งแต่แล้วผลสุดท้ายก็สู่ความทุกข์ ท่านให้เข้าใจอย่างนี้ว่าความทุกข์มันมาจาก เราจะได้แก้ จะฝึกปฏิบัติ พอเราเดี๋ยวนี้ สุขภาพคนก็ แย่กันเยอะ เมื่อวันก่อนนี้ ได้เห็นตัวไอ้สถิติ ก็บอกคนไทย อายุเฉลี่ยประมาณ77ปี แต่มีสุขภาพดีกายแล้วใจไปทุกข์ด้วยเนี่ย ตายไปแล้วมันจะไปเรื่อยๆ มันเวียนว่ายจะแย่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์ยากอีก เพราะได้สังสาร มันการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ครับใช่เราจะ ตัด ได้ง่ายๆเพราะนั้นก็ต้องใช้เวลา ต้องเสียสละเพราะนั้นเวลาทำงานทำการก็ต้องฝึกปฏิบัติไปด้วย งานเราทำแต่งานถ้าเราไม่ปฏิบัติ งานก็ไม่ได้เรื่องเพราะมันก็จะเบื่อ ตามที่ใครที่เขาศึกษามา เนี่ยท่านอาจารย์ปัญญา ก็บอกตอนสมัยท่านทำงานเนี่ยคนมันทำงานเพื่อเงิน งานเพื่องาน ก็บอกเห็นแล้ว มันไม่ใช่ คนเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ ใหญ่เพราะเขาไม่เข้าใจชีวิต เพราะถ้าเรามีความ นั้นมีแต่ความแต่อยากได้คือพูดง่ายๆถ้าเราหาประวัติของศาสดา ผู้ที่ แล้วเนี่ยไม่มีใครเกิน พระเจ้าท่านฝึก มาไม่รู้จักกี่อะไรกี่ภพกี่ชาติ มา เพราะฉะนั้นเลยเก่ง ต่างนี่ของท่านท่านก็บอกว่ามนุษย์เราควรจะศึกษาอะไร ไปศึกษาเรื่องข้าง จะเก่งยัง มันไปเก่งทำไมเก่งมาเพื่อไม่เกิดดีกว่า เพราะนั้นท่านก็เลยสอน วิชาเนี่ยวิชามรรคนะ ก็ทำ ก็ไม่ได้เพราะว่า ชีวิตกรรมใกล้จะ ไปเทศ ก็ไอ้ ทำหลัง บายนี่มันไม่ได้ให้ความสุขนะ ความมันอยู่ที่จิต ของกรรม ถ้ายังไม่หยุดมโนกรรมไม่ได้มันก็ไปวจีกรรมหรือไปกายกรรมต่อ ซึ่งมันจะหยาบเข้าไปอีกไป เพราะฉะนั้นท่านพยายามให้คุมนี่คือพูดง่ายๆว่าให้พยายามเราฝึกสติฝึกปัญญา หลับ
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ ปัจจัยคือญาติธรรมภาพ ร่วมทำบุญในวันพระรวมทั้งสิ้น 4,280 บาทครับ
ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตขันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพ อันต ตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรกพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ลัง รักขันตุสัพ สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต